ร้านอะไรคะนี่ร้านอะไร
เกษมบาร์เบอร์ครับ
ชื่อร้านอะไร <laughs> เกษมบาร์เบอร์ <laughs> มั่นใจวะครับ ลูกค้า <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนออีกแล้วเด้อค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ ชอบลายใดกะเล่นลายมาได้เลยเด้อค่ะ ไอ ดี ไลน์ เฟซสม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าแปดสองศูนย์สามสามแปดศูนย์สอง ค่ะ มีให้เลือกหลายลายหลายแบบค่ะ สองผืนนี่สิเป็นผ้าไหมเด้อค่ะ ผ้าไหม สีเขียวนี้จะสองตะขอนะคะ ส่วนสีเหลืองนี้เหลืองดำนี้จะสามตะขอค่ะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ เสื้อแขนแดงแขนน้ำเงินขาวล้วน เป็นกระเป๋าก็มีนะคะ เสื้อแดงนี้ free size ค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจพื้นไหน ทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ เฟซสม F A C E S O M เฟซสมค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์เก้าแปดสองศูนย์สามสามแปดศูนย์สอง ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ใจสวยก่อน สวยเอ๊ะก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราชาวช้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราสิไปเบิ่งพ่อกับลูกเขาเฮ็ดหยังกันค่ะ ปีใหม่มา ปีใหม่ไปเบิ่งน้ำแม่มาเขาทำอะไรกัน โอ้โห ช่างอะไรคะนี่
ช่างเถอะ
ช่างเขาเถอะบ่
กลับบ้านอยู่กำลังตัดผมครับ สวัสดีสวัสดีครับกำลังเสริมรออยู่ครับ
ร้านอะไรคะนี่ร้านอะไร
เกษมบาร์เบอร์ครับ
ชื่อร้านอะไร <laughs> เกษมบาร์เบอร์ <laughs> มั่นใจวะครับ ลูกค้า <laughs> ลูกค้าเจ้าเสียวหูไว้บ่
จักสิเลี้ยวบ่เลี้ยวแล้วครับนี่แบตเสื่อมเลยตัดเลี้ยวหัวหนึ่งบ่นี่แบตบ่เก็บไฟละโดนละ
โอ้ ลูกค้ามั่นใจปานใดนี่ลูกค้านี่ ลูกค้าเข้าร้านนี่จักเทื่อแล้วครับ ฮะ
หลายเทื่อแล้ว
โอ้ หลายเทื่อแล้ว โอ้
<laughs> เทแรกเพิ่นอยากช่วงปิดเทอมเพิ่นอยากเอาส่งหยังส่งส่งคนกวนในเพิ่นว่าเด้ช่วงนี้ไปโรงเรียนก็ต้องตัดส่งโรงเรียนครับ
อืม <laughs> ลูกค้าแหม ซ้ำปีใหม่ตัวหนึ่งเลยเบิ่งถั่ว เออ มาเลี้ยงช้างกะซ้ำช้างเนาะ
ให้ก็นาขึ้นไงนาขึ้น
คิดว่าสิรอบ่ ฮะ
บ่รอดอกครับสวยติ
<laughs> ถึกใจ โอ้โห ท่านใดสนใจตัดผมมาได้นะคะ เกษมบาร์เบอร์ เสียวส่งใดบอกได้เลยค่ะ สร้างจัดให้
ได้ส่งเดียวนี่แหละครับคุณเมียกี่โมง <laughs> ส่งอื่นนี่พลังของครับท่านเจงกำลังหัดตัดครับ
<laughs> จังสี่ต้องเปิดร้านแข่งกันกับคุณเสือแล้วนี่
ทรงอื่นยังไม่คล่องครับยังไม่ต้อง
หรือว่าพ่อจะต้องไปเรียนกับน้องเสือก่อน
อันนี้ก็มึงในโทรทัศน์ครับนี่มึงเขาตัดก็เลยมาลองมึงครับว่าจะคือบ่คือ
เอาหูไว้ให้ฟังครูสอนในเด้อ
เพราะว่ามึงเขาตัดก็เลยเป็นตาบ่ยากก็เลยต้องลองมึงครับเลยซ้อมมึงว่าสิคือบ่คือครับ
คุณน้องสาวพี่สาวเพิ่นนั่นน้องสาวเพิ่นยืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง เคลียร์เคลียร์พอให้กำลังใจพี่เป้
โอ้ยยุงกัด
ตัด โอ้ลูกค้าก็นั่งอ้าปากเซเวแถผมสิเข้าปากเด้ผม
แม่นรับแล้วบ่ รับบ่ไปนี่
ผมกันหนาคักหนาแน่ตัดแป๊บเดียวยาวแล้วค่ะ อันคือส่งอิหยังเกาะท่านขุน
ขุนศึกครับขุนศึก
<laughs> คุณจะไปออกรบที่ไหนครับ <laughs>
ไปออกรบโรงเรียนครับ
ไปเตรียมตัวสอบบ่ช่วงนี้สอบแล้วนะคะ
บอกคุณแม่
เอาคือจังตั้งสั่นข้างหน้ามันเป็นหน่อยๆละเด้นั่นโอ้จักเป็นบ่เป็นดอกสร้างก็ได้สร้างจำเป็นตัวนี้ช่างเขาเถอะเขาว่า
เดี๋ยวอันนี้ก่อนครับบัดนี้ก็สิซอยอังเทิงก่อนค่อยแต่งใหม่ครับ
ใส่ใบบ่เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ก็ลองหวีครับ
ใส่ร่องหวี
ลองมีจะเอาเบอร์สิบสองเบอร์เก้าเบอร์หกก็มีครับความสั้นความยาว
นี่นะคะ คุณแม่ซื้อมาไว้ตัดผม
กระไตก็
โดยเฉพาะ
กระไตสู่ผมก้นบ่ได้ครับ
ตัดเองค่ะ บ่ต้องได้เข้าร้านยากให้คุณพ่อตัดให้เลยคุณพ่อก็หัดสร้างไปในตัวตัดเป็นของๆแล้วเปิดร้านเลย
หารายได้เพิ่มบ่แม่
จักว่าสิมีลูกค้าเข้าร้านจักเที่ยซ้ำบ่บุสงสัยสิมีแต่ลูกค้าคนนี้ล่ะนี่กับลูกค้าโอดขาประจำ
ลูกค้าขาประจำครับไล่ ลูกค้าไล่ออกไปตัดร้านอื่นก็บ่ไปครับติดใจแห้งแม่นบ่
<laughs>
ลูกค้าประจำครับ
สังเกตร้านนี้เด้อค่ะ อันผ้าปกไหล่เพิ่นบ่มีผู้ใดเหมือนและไม่เหมือนใคร
หาได้ที่ข้างๆบ้านนี่แหละครับ
<laughs>
รอบๆบริเวณบ้าน
โอ้รอกับบัดนี้ละคน
ตัดตัดแล้วก็อาบน้ำทั้งพ่อทั้งสั่งทั้งลูกค้า
ทั้งสร้างทั้งลูกค้า
เปลี่ยนมาตำกันครับ
<laughs>
มุนอุยปุยบ่ทั้งศิลเลย
ลูกค้าแม่ป้าเป่า เป่าปากดากเลยตึง <laughs> ลมเข้าท้อง
ลูกค้า
<laughs> โชว์ซิแพคมันโชว์ซิแพคเออกกขางนี่แม่นกกกล้วยเยอะนี่
กินหลายโพด ลูกค้ากินได้
อุ้ยผมติดปาก
เงยขึ้นนะครับเงยขึ้น
หุบปากไว้นะลูก เอ
<laughs>
อ ผมสิเข้าปากเลยอืม
ใกล้ต่อไปเราจะแต่งข้างๆสักหน่อย
ปีใหม่เขาก็อ้าวเชียร์เคลียร์เคลียร์ปีใหม่บอกสู้สู้สู้โอ้ใกล้จะรอแล้วครับปีใหม่บอก
ทำไม
ตัดผมแล้วปีใหม่สิจำพี่เป้ได้บ่เนาะมารอแต่เนาะ
เงยหน้าขึ้นนะครับโอ้ขั้นเขียนแล้วครับ
ปีใหม่เพิ่นก็ง่วงนอนเด้ค่ะนั่นตาเพิ่นสิหลับแลบ่หลับแลล่ะแต่เสียงเงียบๆนี่หลับเลยเด้ค่ะนี่ห่วย
พัดลมครับพัดลม
ไดรุ่นใหม่ตัวนี้
<laughs>
ไดไดไดรุ่นนี้ระวังมีน้ำออกมานำเด้อล่ะ
ได้เป่าครับ <laughs>
<laughs> เย็นบ่ไดรุ่นนี้เย็นบ่ <laughs> ไดรุ่นพิเศษเด้นี่
ได้รุ่นนี้หายาก
มีน้ำฉีดในโตพร้อมไดรุ่นนี้
ปะแป้งหรือว่าแป้งมาใส่น้ำ
เงยขึ้นเบิ่งลูกเว้ยอ้อรอแล้วรอแล้วคนรอ
รอเลือกได้
ไป ไปโรงเรียนสาวๆกรี๊ดเลยนี่กรี๊ดย้อนหยังย้อนกางเกงแตกเป้า <laughs> กางเกงคับหมดแล้วค่ะกินหลายกางเกง
กินหลายกางเกงนักเรียนซื้อมาให้ข้าวเดียวก็ใส่บ่ได้ได้เปลี่ยนใหม่
เพิ่งสิเปิดเทอมค่ะซื้อชุดให้ใหม่
เพราะนั้นได้ใส่พ่อสองมือเลย
มื้อเดียวไปโรงเรียนมาบอกแม่ว่าชุดใส่บ่ได้โอ้ยเอาตูคนไปลองคักๆเลยแต่ว่ามื้อเดียวหนึ่งเพิ่นว่าใส่บ่ได้แล้วแม่ว่าให้ลดหุ่นลดหุ่นโตเท่ากันกับน้องปีใหม่แล้ว แบตเตอเลี่ยนเป็นตาหลอดบอย
ไปสิหมดแล้วครับ แล้วซ้ำใดก็ซ้ำนั่นน่ะรอคือเก่าแล้ว
สงสัยแบตมันบ่เก็บ แบตเสื่อมแล้ว คือโดนแล้วเนาะค่ะนี่
เล่มก่อนเดี๋ยวผมจิบ่หลอน
อย่าลืมเด้อค่ะท่านใดสนใจอยากให้พ่อเสมตัดผมให้ทรงหล่อๆก็มาได้ค่ะ
ส่งใดล่ะส่งรอรอ
ที่บ้านน้องปีใหม่นี่ล่ะ
อันนี้ส่งก็
ทรงทรงตามใจสร้างบ่นี่
อันนี้กระโปรงงุ้มหัวได้ครับนี่ส่งกระโปรงงุ้มหัว
<laughs>
กระโปรงคือบอกข้าวเหรอครับ เอาเงยขึ้นก่อน เงยขึ้น เงยขึ้นดีๆนะครับอุ้ยหลับเลย ยังกับปาก
ผม
ผม ตัดแล้วก็สาหัวให้พร้อมได้ครับนี่
สระใดด้วยค่ะ
เงยขึ้น เออ หล่อตายเลยครับ
โอ้รอกว่านี้ก็บ่แม่นพ่อเสมตัดเถอะละเว้ย เนาะ เนี่ย
รอปะครับ
อาทิตย์นี้พี่โอ๊ตบ่ได้มาค่ะพี่โอ๊ตบ่พี่โอ๊ตเรียน เลยได้มาแต่คนน้อยค่ะ คุณครูเขาให้เรียนเพิ่ม
พี่ไม่กังวลหา เนาะอันพี่ชายก็ตัดผมซะแล้ว
ปีใหม่
อยากเรียนน้ำกัน
เลาะพี่ชายอยากเล่นนำพี่พี่ตัดผมอยู่ เดี๋ยวให้พี่ตัดแล้วให้พี่ย่างไปเบิ่งโฉมใกล้ๆสิหล่อบ่ ตัดแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ คนหัวใหญ่หัวปี จักหน่อยก็ยาวตัวนี้ผมหนาแฮงค่ะ
หาจนไกลๆตัดบ่อยากเข้าแล้วครับ ให้ขึ้นมั้งนาย
คนสามขวัญค่ะ คนเว้ายากสามขวัญ แม่นบ่ เว้ายากบ่
เอาง่ายอยู่เลยครับ
ฮะ <laughs>
แต่ไปตักน้ำก็ไปเยอะ
โอ้ ใกล้สำเร็จแล้ว รอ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  อะเก๊กหล่อสิอะเก๊กหล่อสิเก๊กสวยสิเอาเก๊กสิทำไง
บ่แม่นรับละติ
ไหน ทำเป็นไหมเขาเก๊กหล่อยังไง เอาจักหน่อยแน่เร็วๆเอาเร็วๆเก๊กหล่อจักหน่อยกัน <laughs> เนี่ย เป็นขี้อาย อ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องพังปีใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งกันหลายๆแน่เด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่โอ้รักรักเขาว่านี่ล่ะ
ใส่รักจังได
จ้าเฮาก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้เราตลอดมานะคะผุนยืนรับแล้วผุน <laughs> อ้อบ่แม่นตัวกัน
เอาเงยหน้าขึ้นดีๆมั้งครับ
ว่ายืนรับแล้วว่าเสดิร์ดดึงหยดหนึ่ง
ตาเงยขึ้นดีๆ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้ยะ
อย่าลืมเข้ามาตัดกันด้วยครับหลายๆ <laughs>